มาดูข้อต่อไป ข้อที่มันเป็นปัญหานิดนึงอ่ะโอเค ถ้า r ของเราอยู่ในรูปของรากที่สองล่ะคะครูถามหน่อย ภายใต้รากที่สองเนี่ยเขาห้ามข้างในเป็นอะไรฮะข้างในต้องมากกว่าหรือมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ก็คือห้ามข้างในนี้ติดลบใช่ไหมภายใต้ square root ติดลบอย่างเงี้ยมีไหมมีไหมไม่มีใช่ไหมเขาไม่มีนิยาม เพราะฉะนั้นภายใต้เนี่ยภายใต้ square root เนี่ยมันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ใช่ไหมมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เป็นศูนย์ได้ไหมครูถามหน่อย square root ศูนย์ได้อะไรได้ศูนย์แสดงว่าเป็นศูนย์ได้ไหมคะเป็นศูนย์ได้เป็นบวกได้แต่ห้ามติดลบเคยเห็นอย่างนี้ไหมนักเรียนเคยเห็นอย่างนี้ไหมลบสองเนี่ยมีไหมไม่มีใช่ไหมมันไม่มีนิยามเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ถูกภายใต้ square root ของเราต้องเป็นจำนวนเต็มบวกกับศูนย์แค่นั้นอ่าไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเต็มสิเขาเรียกว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ห้ามติดลบอ่าเพราะฉะนั้นอ่ะข้างในครูจะหยิบมานะครูจะหยิบก้อนข้างในมา x บวกหนึ่งของครูเนี่ยมันต้องทำไมเวลามันบวกเสร็จแล้ว x บวกหนึ่งของเรามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะเพราะว่ามันติดลบไม่ได้เพราะฉะนั้น x ของเราต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งมากกว่าหรือเท่ากับไปไปทางอะไรบวกหรือลบไปทางบวกกวงหรือทึบทึบเนาะนี่เวลาเขียนเส้นจำนวนเพราะฉะนั้นโดเมนก็คือค่า x ของเราโดเมนของเราเป็นจำนวนเป็นอะไรบ้างเขียนช่วงช่วงปิดลบหนึ่งถึง infinity โดเมนของเราก็เป็นช่วงลบหนึ่งปิดถึง infinity ใช่ไหมคะทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีปากกาก่อนเอาสีเหลืองอ่ะในเมื่อเขาบอกว่าข้างในเนี่ยข้างในตัวเนี่ยห้ามเป็นลบถามว่าคำตอบเวลาถอด square root ออกมาเนี่ยถอดรากออกมาเนี่ยมันเป็นลบได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบของ y เนี่ยเป็นศูนย์ไม่ได้เอ้ยเป็นติดลบไม่ได้แน่ๆเป็นศูนย์ได้ไหมได้ใช่ไหมเพราะว่า square root ศูนย์เป็นศูนย์คำตอบเป็นศูนย์ได้ในเมื่อตัวนี้ไม่ติดลบเออเออไม่ติดลบเพราะฉะนั้นคำตอบของ y ออกมายังไงก็ไม่ติดลบแล้วเป็นศูนย์ได้ไหมเป็นศูนย์ได้เวลาตอบ range range ของเราก็ต้องเว้น range ของเราก็เป็น y โดยที่ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเองติดลบไม่ได้นะคะเพราะว่าภายใต้ square root ยังไม่ติดลบเลยโอเคเนาะ อ่ะ อ่ะ โอเค อีกสักข้อหนึ่งข้อสุดท้ายแล้วกันเนาะ ตัวอย่างที่สี่ จงหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ต่อไปนี้ R เป็นความสัมพันธ์ของเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของ R cross R โดยที่ y ของเราเท่ากับ square root x ยกกำลังสองลบสี่ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย ข้างในของเราต้องทำไมคะ ห้ามติดลบ เป็นศูนย์ได้ เป็นบวกได้ เพราะฉะนั้นหยิบข้างในออกมาค่ะ x ยกกำลังสองลบสี่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เก่งมาก ทีนี้นักเรียนดูสมการนี้ x กำลังสองลบสี่เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆ อะไรนะ ผลต่างอะไร เราจัดรูปใหม่ ผลต่างกำลังสองใช่ไหมคะ แยกตัวประกอบผลต่างกำลังสองจำได้ไหม หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังจำได้ไหม ไปทบทวนมาเนาะ โอเค อย่างนี้ เพราะฉะนั้น x ของเราเป็นได้สองตัวก็คือสองกับลบสอง เดี๋ยวเรามาเขียนเส้นจำนวนกัน อ่ะ นักเรียนดูนี่ ลบสองกับสองบวกลบ เอ้ย บวกลบบวก มากกว่าเอาช่วงบวก กวงหรือทึบคะ มีเท่ากับด้วย ทึบเนาะ โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บนึง ทึบ ลากไป ทึบ ลากไป เขียนช่วงได้ไง เขียนช่วงเป็น ลบ infinity ถึงปิดลบสอง union กับอะไรคะ union กับปิดสอง infinity อ่ะ นี่คือค่า x ของเรา ค่า x ก็คือเป็นโดเมน เพราะฉะนั้นโดเมนของเรายกมาตอบเลยค่ะ ลบ infinity ลบสองปิด union กับสอง infinity แบบนี้นะคะ ทีนี้ range ของเรา อ่ะ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย ห้ามข้างในติดลบ เพราะฉะนั้นคำตอบของ y เราเนี่ยเป็นอะไรได้บ้าง ใช่ เป็นได้ตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปใช่ไหม y ติดลบไม่ได้ ก็ในเมื่อเราห้ามตรงนี้ห้ามติดลบแล้ว มันไม่มีนิยาม ที่ภายใต้เครื่องหมาย square root จะติดลบใช่ไหมคะ y ของเราก็ต้องเป็น อ่า y เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้มันถูกต้องก่อน y โดยที่ y เป็นสมาชิกของอะไรคะดิ r cross r อ่า เป็นสมาชิกของ R ที่ y มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์จบแล้วการหาโดเมนและ range ของเรา โดเมนแล้วก็ range ของความสัมพันธ์ ง่ายไหมคะ อาจจะมีแบบเรื่องความรู้เดิมเล็กน้อยเนาะที่จะแทรกเข้ามา อันนี้ครูอยากให้นักเรียนไปทบทวนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเราเรียนต่อต่อไปมันจะได้เอามาใช้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ครูก็ขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในเรื่องหน้านะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ